ที่หนึ่งสองเจ็ดพร้อมด้วยเงินเบิ้ล สองพัน บาทจากวงล้อเอตอง ที่สองแปดสิบสองพุทธิเมธแก่กล้าเฮียตู้สอนุ้ย ที่สามเก้าหนึ่งสี่สี่สิบหกไม่ได้ใส่ที่สี่ห้าสามล้านน้อยที่ห้าห้าเจ็ดที่หกสองเจ็ดเก้าและอันดับเจ็ดสองหกครับเชิญครับ
มาแล้ว แปดสิบห้า ซีซีรุ่นไซเคิลมาแล้วเพราะยังไงวงชมพูครับเข้ากล้องครับโอ้โห มาขี่แปดสิบห้านี่ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆเลยครับกล้องเนี่ยสุดยอดครับน้องแชมป์ครับ มาแชมป์ก็มา โอ้หกสิบเอ็ดแชมป์ก็มาเป็นยังไงล่ะในรุ่นลายไซเคิลนะครับรุ่นนี้ สุภวิทย์ก็มาครับเข้ากล้องนี่สุดยอดทีเดียวครับ มาแล้วครับลายไซเคิลนี่ใส่กันเต็มที่เลยไม่ยอมใครยอมใครเลยเดียวแม้หกสิบเอ็ดนี่ก็มาดีนะสุภวิทย์เนี่ย
สุภวิทย์
ไม่ธรรมดา
นี่จากใบพัด เอ็ม เอ็กซ์ ครับแผนทุเรียนเจ๊หน่อยสวนทุเรียนป่าลือด้วย
โอ้โหวันนี้เข้ากล้องมาสวยงามครับ
อันดับที่สามเจ้าใหญ่นะเจ้าอ้าวสีแกมสีแกมขึ้นมาแกมขึ้นมาลูกโอ้โห
เจ้า อ้าว ไม่เป็นไรด้วยไม่เป็นไรด้วย
แกมไป ไอ้แกมกูทิพหายแล้ว
มาแล้วครับเจ้าใหญ่กำลัง speed ขึ้นมาแล้วครับใหญ่อยู่อันดับที่สามครับ
จอดแล้ว โอ้ไอ้แกมเครียดไอ้แกมเครียดใหญ่แล้วมันบ้าไปแล้ว
อ้าว ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะมันไม่พอหลุดไปแล้วมันไม่มีทางขึ้นไง โอ้เสียของเลยเจ้าแกมครับพินรัตน์จันทวาสฝีไม้ลายมือดีกันด้วย แหมแต่ละคนได้ไอ้หลงว่าเบอร์ผมรวยดีถ้าไทยวงล้อเอฟตองนะมึงได้เพิ่มอีกพันหนึ่งอีกโอ้โหพลาด
เดี๋ยวก็ไม่ยอมยกกันเลยทีเดียวแล้วลายไซเคิลด้วย
เที่ยวบอกแล้วทำล้อสองชุดงานแข่งมีหลายรายการ
เอาแล้วไล่กันขึ้นไปแล้วครับเจ้าใหญ่ก็จะเอาบ้างแล้วหลังจากที่อยู่ที่เจ็ดแม่เจ้าแชมป์ก็ต้องหนีแล้วครับต้องหนีเจ้าใหญ่แล้ว
ใช่เพราะว่าเจ้าใหญ่เนี่ยเมื่อเช้าก็ผิดหวังด้วยเอาเฮือเอาเฮือ
ไม่เอาผิดหวังแล้ว
ตอนนี้เขากองพลจะและในพวงบุญชูสม่ใจเจ้าสำรานทำได้ดีตามมาด้วยวัยรุ่นใบพันครับสุภวิทย์ตาที่สามเจ้าใหญ่ณัฐวุฒิสุขสวัสดิ์ครับจากสนามทีมมอเตอร์คอร์สครับอันดับที่สี่แปดเจ็ดหนึ่งอิเล็กทริกวิวิทย์จากมาเรียวนะอันดับที่ห้าเจ็ดหนึ่งโปรแกรมครับอันดับที่หกปื้มพาดาและอันดับที่เจ็ดเก้าถึงหนึ่งปาเกียวทีมงานใจเลิศอันดับที่แปดเป็นค็อกเทลอันดับที่เก้าเจ้าโฟครับโฟดิโฟดิโฟดิไฟ
แม เอาแล้วเอาดีไฟอะไรล่ะเจ้าใหญ่ไล่เข้ากล้องนะมาไว้เข้ากล้องให้เข้ากล้องมาเข้ากล้อง
เอาแล้วเจ้าใหญ่มันมาแล้วด้วยเจ้าใหญ่มันไม่ยอมด้วยจะทำยังไงตัวเล็กกับตัวใหญ่จะทำยังไงกันดีเข้าต้องหันไปตบตาเจ้าแถมพี่แถมปล่อยมาได้ยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยน้องขี้แตกแน่นอนไปแล้ว
โอ้โห เออ หายใจแล้วก็ขอเข้ากล้องบ้างเอาเถอะนะกว่าจะแซงได้ก็หืดขึ้นคอมันก็ละวะ
เอาแล้วเขาหันไปตบตาทำไมแชมเปี้ยนแชมป์ปล่อยขึ้นมาได้ยังไงน้องไม่ไหวนะน้องไม่ไหวน้องไม่ไหวแล้วโครงการมาลุกเกียนแล้วโครงการมาลุกเกียนแล้วเรียบร้อย
เออ เอ อ เฮ้ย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  โอ้ เข้า เข้ากล้องครับ
โอ้ โอ้